พิธีพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ สุธรรม สุธรรมโม พระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระ วันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 ฌาปนสถานชั่วคราวตั้งตระหง่านงดงามณทางเข้าหนึ่งสภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย เพื่อสดุดีน้อมส่งยอดขุนพลแห่งพระไตรรัตน์ พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ สุธรรม สุธรรมโม พระมหาเถระผู้เปรียบดั่งเพชรน้ำเอกแห่งพระพุทธศาสนา โดยคณะสงฆ์พร้อมคณะเจ้าภาพ แขกผู้มีเกียรติ ประชาชน และคณะศิษย์ทั่วโลกได้สำรวมดวงจิตอันบริสุทธิ์ผ่องใส น้อมกราบถวายอาลัย พร้อมใจประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ ร่วมส่งร่างยอดนักรบแห่งกองทัพธรรม ด้วยดวงใจที่เลื่อมใสในคุณธรรมความดีของพระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ สุธรรม สุธรรมโม คณะญาติมิตร รวมไปถึงคณะเจ้าภาพจำนวนมาก และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล ส่งกระแสทานแห่งบุญอุทิศถวายแด่ท่าน น้อมกราบบูชาด้วยศรัทธาแห่งคุณความดีที่ท่านมีต่อพระพุทธศาสนา พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ สุธรรม สุธรรมโม ในทางโลกท่านจบปริญญาตรีนิติศาสตร์บัณฑิต คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เมื่ออายุ 22 ปี ได้เข้าฝากตัวเป็นศิษย์กับคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้รับการฝึกฝนอบรมตน ศึกษาและปฏิบัติธรรม จนเข้าใจเป้าหมายชีวิต และได้เข้ามาสร้างบารมีเป็นอุบาสกผู้ถือศีลแปดคนแรกของวัดพระธรรมกาย ได้ก้าวสู่ร่มกาสาวพัสเมื่ออายุ 37 ปี ณ พัทธสีมาวัดพระธรรมกาย ท่านทุ่มชีวิตเป็นเดิมพันในการสารงานพระศาสนา เป็นผู้มีบทบาทและดำรงตำแหน่งสำคัญในการเผยแผ่และขยายงานพระพุทธศาสนาทั้งภายในและต่างประเทศ มุ่งปฏิบัติศาสนกิจในฐานะประธานสภาองค์กรพุทธแห่งสหพันธรัฐออสเตรเลีย รองประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในโอชิเนีย เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายนครซิดนีย์ และวัดพระธรรมกายนครโอ๊กแลนด์ ประธานอำนวยการสถาบันวิจัยนานาชาติธรรมชัย ดีรี เพื่อสืบค้นหลักฐานธรรมกายอันเป็นคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้รับพระราชทานตั้งสมณศักดิ์เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2558 เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญฝ่ายวิปัสสนาธุระที่พระสุธรรมญาณวิเทศ ในช่วงเวลาแห่งมหาปิติ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธี กองพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน สำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ได้อัญเชิญกล่องเพลิงพระราชทานเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี โดยมีข้าราชการแต่งเครื่องแบบชุดปกติขาวไว้ทุกข์ คณะญาติและผู้แทนคณะศิษย์ได้ตั้งแถวรับกล่องเพลิงพระราชทาน ในการพระราชทานเพลิงศพพระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภายใต้ความสงบงดงาม คณะประธานทุกคณะและแขกผู้มีเกียรติได้ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทาน ทอดผ้าไตรบังสุกุลน้อมถวายบุญกุศลแด่พระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ ด้วยเลื่อมใสในจริยาวัตรและคุณความดีของท่าน ในการนี้พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ คณะพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ ได้เมตตาขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุล จากนั้นนายสมเกียรติ สรลำ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ปฏิบัติงานกระทรวงวัฒนธรรม ประธานฝ่ายฆราวาส ได้ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล โดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรปัญญาจารย์ เจ้าอาวาสวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร หัวหน้าพระธรรมทูตสายที่ 8 เมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล ทั้งนี้ได้รับความเมตตาอย่างสูงจากเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เจ้าคณะใหญ่หนตะวันออก กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร ประธานฝ่ายสงฆ์ โปรดเมตตาเป็นประธานทอดผ้าไตรบังสุกุล โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 10 เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร เมตตาเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล จากนั้นท่านประธานสงฆ์ เจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ เมตตาเป็นประธานในการประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระเดชพระคุณ พระสุธรรมญาณวิเทศ สุธรรม สุธรรมโม ก่อนที่พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ คณะพระมหาเถระ พระเถรานุเถระ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ คณะประธาน ข้าราชการ ประชาชน และคณะศิษย์ จะได้ขึ้นวางดอกไม้จันทน์ตามลำดับ น้อมถวายความอาลัย สดุดีเทิดเกียรติไว้นิรันดร พิธีชำระร่างพระเดชพระคุณพระสุธรรมญาณวิเทศ งดงาม สมเกียรติ สมภาคภูมิยอดนักรบแห่งกองทัพธรรม กับการตรากตรำทุ่มชีวิตเพื่องานพระศาสนา ท่านปฏิบัติศาสนกิจตราบถึงวันสุดท้ายแห่งชีวิต โดยได้เดินทางไปร่วมประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจด้านการศึกษาค้นคว้าคัมภีร์พระไตรปิฎกในทวีปยุโรป ร่วมประชุมกับนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญด้านคัมภีร์พระพุทธศาสนาหลายประเทศ จนกระทั่งเดินทางมาถึงสนามบินมิวนิก สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี จึงถึงแก่มรณภาพด้วยอาการสงบจากโรคหัวใจ เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 สิริอายุ 70 ปี 33 พรรษา ท่านสร้างผลงานเกิดดอกออกผลอย่างมากมายในพระพุทธศาสนา แม้หมดเวลาแห่งชีวิตก็ยังได้ฝากผลงานชิ้นเอก คือการสืบค้นหลักฐานธรรมกาย ไว้ให้คนรุ่นหลังได้สานต่อ เพื่อให้ชาวโลกได้รู้ว่า พระธรรมกายมีอยู่ภายในตัวของมนุษย์ทุกคน และเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันประเสริฐสูงสุด เป็นคำสอนดั้งเดิมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาพแห่งการสร้างบารมีของท่าน จะเป็นตำนานเล่าขานของมนุษย์และเทวา เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราได้ก้าวตามในการสืบสานภารกิจแห่งตะวันธรรม นำชาวโลกสู่ที่สุดแห่งธรรม ตามรอยมหาปูชนียาจารย์